กินปลาแดกญี่ปุ่นจั่งใดให้แซ่บ ไปเบิ่งกันเลยจ้า
สวัสดีค่ะ ปลาแดกน้อยแดนปลาดิบค่ะ เบิ่งจากภาษาแล้วก็รู้เนาะว่ามาแต่ไสคนอีสานอ้อยต่อยค่ะ พัชรินค่ะ ช่องใหม่ช่องใหม่หรือช่องน้องใหม่ปลาแดกน้อยแดนปลาดิบ มื้อนี้ เป็นคลิปแนะนำคลิปแนะนำตัวดังนั้นก็คือ แนะนำให้ถือคือช่องค่ะ กินปลาแดก <laughs> กินปลาแดกโอ้ยโอ้ยเฮีย กินปลาแดก แต่บ่แม่นปลาแดกอีสานเด้อค่ะ ปลาแดกคนญี่ปุ่น <laughs> ปลาแดกของคนญี่ปุ่นค่ะ เบิ่ง รสชาติ ซิมเบิ่งแล้ว เขาเขาหมัก เขาหมักไว้โดนคือจั่งปลาแดกบ้านเราแต่ หลังจาก หมักเรียบร้อย ก่อนที่เขาจะเอามาแพ็คใส่โหล น่าจะไปผสมกับน้ำมันหรือ oil สักอย่าง มันก็เลยแตกต่างกับบ้านเราคือ มันจะบ่ส้มต่อหลังจากที่หมักเสร็จค่ะ นี่เบิ่งสิเอาให้เบิ่งตอนมัน บางหันน่ะ ว่าสิกินแล้วล่ะ ก็เลยอยากถ่ายให้เบิ่งพ่อแม่พี่น้องเบิ่งเนาะ นี่อ่ะ นี่อ่ะ ปลาแดก <laughs> ปลาแดกญี่ปุ่นเพิ่งเคยพ้อ ปกติสิกินแต่ชิโอคาระชิโอคาระมันจะเป็นแบบ ปลาหมึก เอาไปเฮ็ดปลาแดก ปลาหมึกหมัก เค็ม แต่ว่าพอเราเอาไปไปอ่ายำแซ่บ แซ่บกินกับแตงกวาแซ่บกินแตงกวากินบักพริก สดแซ่บแต่ว่าอันนี้นี่กินครั้งที่สองครั้งแรกเทสซื่อๆบ่ได้กินหลายบัดนี้มากินให้พ่อแม่เบิ่ง พ่อแม่พี่น้องเบิ่งว่ามันสิแซ่บปานใดนะคะ <coughs> กินเลย บ่เว้าหลายยายห่างหิวข้าวแล้วบ่ได้มารีวิวเด้อนี่ มากินให้มากินแบบ พร้อมกันกินไปนำกัน เพราะว่าตอนนี้สวยแล้วมาแต่กินข้าวเที่ยงค่ะ เลย ก่อนอื่นนะคะ ตักข้าวก่อน ตักข้าวแล้วบัดนี้พัดพัชรินเอาอันนี้ ปลาแดกนี่ ใส่เข้าไป บนข้าว เนี่ย เนี่ย โฟกัสบ่ เอาคือบ่โฟกัส โอ้ย เข้า ตามด้วย บักมะนาว บักมะนาว หรือว่าบักเลมอน บ้านเขาก็เอิ้นเลมอนนะคะอยู่นี่ก็เอิ้นเลมอนบ้านเฮาก็บักบักนาวนี่ล่ะอิหยังสีเขียวสีเหลืองเอิ้นบักนาวเบิด บีบเข้าไปอะ คือน้ำลายนำเหรอ เนี่ย <laughs> เห็นบ่ เห็นบ่ค่ะ ชิมเบิ่ง อืม ยังบ่เห็น ยังไงเด้อ อืม อืม ลำแดงหัวหอมหัวหอมแดง เป็นคนกินหอม เป็นคนกินหอมแดง ไม่ได้แล้วครับ อืม คันแม่นเราบ่กินตอนใหญ่ค่ะ พอดีเป๊ะแบ่งออกเป็นจักครึ่งหรือว่าสามส่วน เดี๋ยวให้เบิ่งอีก เนี่ย ปลาแดก เผ็ดเติบ หน่อยสดๆอยู่จังหยัง เจ้าก็เสร็จค่ะ เนี่ย มา เข้า ปลาแดกค่ะ ปลาดิบคือกันเด้อนี่เด้อบ่ได้ต้มบ่ได้หยังบ่ได้ต้มบ่ได้หยังก่อน จะเหี่ยจักงานกินก็เลย เอ้อ ขอโทษขออภัยหลายๆ ตามด้วยบัง ส้ม เลมอนค่ะ <coughs> นี่ นี่ ขาดบ่ได้ค่ะ บักพริก โปะเข้าไป โปะเข้าไป บ่ใส่หลายบางหันเผ็ด <laughs> นี่ โอ้ยกล้องก็ได้เนาะขี้ลายขี้ขาดคือคนคัก อื้อหืออื้อหือ บ่โฟกัสค่ะบ่เป็นหยังกินหิวข้าวแล้ว อืม หอมแดง พริกหวาน เอามากินหอมมันกินกับหอมแดงแซ่บสุด อืม หอมแดง หอมเนี่ยแซ่บกว่า น้ำมันบ่มีรสชาติอิหยัง คือจั่งน้ำมันนี่ล่ะค่ะ แต่ว่าตัวปลาแดกแซ่บ <laughs> ตัวนี้แซ่บ ตัดตัดตัดฝักบ่ได้ฝักแหลก พอบังหมักมาโดนแล้ว ตัดตัดตัดแล้วก็เอา เอาไป หมักเอ่อไปยำคือจั่งอันโตชิโอคาระแซ่บ แซ่บอีหลี อันหอม หัวละสามสิบบาทหัวบักใหญ่ กินได้หลายเที่ยคือบ้านเรา นั่นแหละ โอ้ย เผ็ดแล้วค่ะ กินอีกจักหน่อยจักคำเนาะ เนี่ย ตัวบ่ใหญ่ดอกตัวใหญ่หลายเผ็ด เนี่ย ปลาแดกเด้นี่ เนี่ย ย่อยสดสด ข้าวสวยค่ะ <coughs> บ่ได้นึ่งข้าวเหนียว นึ่งข้าวเหนียวเป็นตาแซ่บอยู่กินข้าวกันแต่ว่าอิหยังว่าแต่ว่ามันก็บ่ได้โปดหน้าจั่งซี้ เนี่ย จั่งใดบัดเนี่ย บักพริกก่อนก็ได้ โปะเข้าไป โปะลงไป พอดี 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 พองาม พอกินได้ <laughs> เผ็ดหลายก็ลำบากเจ้าของ แสบท้องว่าเป็นหยังดอก บ่ได้ถ่ายดอก นี่ บักเลมอน บีบเข้าไป ยิ่งส้มยิ่งแซ่บเด้อค่ะ เพราะว่าปลาแดกมันค่อนข้างจะเค็มอยู่ มาค่ะ คำนี้ อืม จัดว่าเด็ด <laughs> ช่องปลาแดกน้อยแดนปลาดิบ เพิ่งเฮ็ดเพราะว่าหยัง เพราะว่าเพิ่งมาอยู่ญี่ปุ่นได้ประมาณเจ็ดเดือนค่ะ ก็โดนแน่แต่ว่าก็บ่โดนหลาย แต่ว่าเราก็เรียนรู้อิหยังไป ช่วงนี้บ่เป็นหยังล่ะติ ตกงานคือกันค่ะ พัชรินตกงาน สมัครสองหม้องเขารับแล้ว เขาบอกยกเลิกกะทันหันเพราะหยังโรคภัยค่ะ ก็หวังว่ามันสิดีขึ้นเรื่อยๆเนาะ เป็น เป็นทุกผู้ทุกคนน่ะล่ะก็เข้าใจกันอยู่ คิดบวกไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย คิดบวก ใน ในความโชคร้าย คือจั่งพี่ชายพัชรินค่ะ คนที่บ่ค่อยออกกำลังกาย ไปไสมาไสดูแต่ก็มีน้ำหนักหลาย อ้วนว่าเถาะ มีเวลา โรงงานปิดคือกัน มีเวลาได้ออกกำลังกายบัดนี้ เอาดีต่อสุขภาพ ผู้บางคนเอา จากที่บ่เคยอยู่พ่อกับแม่ แบบโดนๆจั่งซี้นะ ก็เพิ่มเวลาในการอยู่กับพ่อกับแม่ขึ้นไปอีก สงกรานต์อยู่ได้สามสี่มื้อห้ามื้อเจ็ดมื้อ แต่ว่าก็เพิ่มเวลาขึ้นไปอีก ถึงว่าบ่ได้กลับบ้านอย่างน้อยๆก็ได้อยู่กับครอบครัวแม่นบ่ ผัวเมียอยู่นำกัน พ่อแม่ลูกอยู่นำกัน นั่นล่ะ มองโลกในแง่ดีค่ะ คิดบวกไว้ก่อนเด้อ คิด คิด คิดจั่งใดให้เจ้าของสำบายใจ คิดจั่งใดให้ครอบครัวบ่มีความ อ่า บ่มีความทุกข์ นั่นแหละ แล้วอิหยังสิ่งดีๆมันก็สิเข้ามาเองเนาะ ฝากไว้แค่นี้ ว่างหันเว้าลิ้นติดพันหลาย <laughs> ก็เลยตัดไว้ก่อน ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ นั่นล่ะ ก็อยากสิบอกว่าคือดูแลสุขภาพกันทุกคนเด้อค่ะ พี่น้องเป็นห่วง เป็นห่วงทุกคนถึงว่าสิบ่ทันได้รู้จักกันเลยก็เป็นห่วงทุกคน คนไทย คนอีคนต่างประเทศ คนอยู่เมืองใดก็ตาม หรือว่าอยู่ต่างประเทศทุกผู้ทุกคน ฮักกัน มั่นกันแพงกันเด้อค่ะ พี่น้องเด้อ ฝากแน่ค่ะ ฝากเป็นกำลังแรงใจแล้วก็อ้อมอกอ้อมใจของพ่อแม่พี่น้องทุกผู้ทุกคน คนไทย คนอีสาน หรือว่าคนภาคเหนือภาคใต้ จังหวัดใดก็ตามเด้อค่ะ ฝากปลาแดกน้อย แดนปลาดิบ ช่องน้อยๆ ช่องที่เพิ่งเฮ็ดเพิ่งสร้างนะคะ อยู่ญี่ปุ่นมาอยู่บ่มีญาติพ่อแม่พี่น้องบ่มี มีแค่คุณสามีแต่ว่าคือบ่ได้ออกไปไสเลยเฮาก็นี่แหละมากินเป็นหมู่กัน คลิปต่อไปปลาแดกน้อย <coughs> ปลาแดกน้อย อาจสิมีคำแนะนำดีๆในการกินในการใช้จ่ายหรือว่าอ่ากินอยู่จั่งใดให้ประหยัด หรือว่าของกินของใช้หมูหมาปลาปลาไก่หรือว่าผักเผือกของญี่ปุ่น ที่คนไทยสามารถกินได้กินดี และที่สำคัญก็คืออ่าประหยัดเฮานำนั่นแหละ เดี๋ยวสิมาแนะนำไปเรื่อยๆนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พัชริน ช่องปลาแดกน้อยแดนปลาดิบนำแน่เด้อพ่อแม่พี่น้องขอบพระคุณหลาย สวัสดีค่ะ